ปุ๋ยเม็ดในเครือของ Join&Coin นะครับมีทั้งหมด ห้า สูตรด้วยกัน มีความแตกต่างที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างกันไปครับ ความเหมือนกันก็คือมีคุณภาพเท่ากันหมดครับ เพื่อนๆอยากจะซื้อตัวไหนได้หมดครับ ผมยินดีขายได้ทุกตัว เพราะค่าคอมมิชชั่นคะแนนสะสมมัน แปดสิบห้า คะแนนเท่ากันหมด ผลประโยชน์ที่ผมจะได้จากคะแนนค่าคอมมิชชั่นมันได้เท่ากันหมดครับ ทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเลือกตัวไหน ซึ่งแต่ละตัวแต่ละตัวคุณภาพเท่ากัน มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารเท่ากัน ความแตกต่างคือมันมีออปชั่นเสริมที่แตกต่างกันไปครับ ซึ่งตัวออปชั่นเสริมนี้มันส่งเสริมทำให้ปุ๋ยแต่ละตัวของ Join&Coin เนี่ยมันเหมาะสมกับต้นไม้ที่แตกต่างกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทั้ง ห้า ตัวนี้เราสามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกช่วงทุกวัยทุกระยะเวลาครับ ใช้ได้หมดเลย ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรเหมือนปุ๋ยตามท้องตลาดไม่ต้องครับ สูตรเดียว all in one เลยสำหรับออปชั่นเสริมนะครับ ตัวแรกเลยครับ ปุ๋ย Join&Coin หกสามสาม สีส้มครับเจ้าตัวนี้นะครับมีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลย มีอินทรีย์วัตถุมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีอาหารเสริมนั่นคือซิลิก้านาโนฮะ ซิลิก้านาโนกับแคลเซียมที่เอาไว้เคลือบตัวเม็ดปุ๋ย เจ้าตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือปรับโครงสร้างดินครับ มันจะเป็นปุ๋ยซักดินได้ดีมากๆเลยฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินได้ ปรับโครงสร้างดินจากเป็นกรดให้เป็นกลางได้ แล้วส่งเสริมทำให้แคลเซียมเนี่ยมันสามารถดูดซึมได้ดีผ่านรากของต้นไม้ เป็นปุ๋ยที่มีแคลเซียมเข้มข้นสูงมาก เพราะฉะนั้นต้นไม้ของเพื่อนถ้าเกิดมีชอบมีปัญหาเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่า พวกรากเน่าเอ่ยโคนเน่าท่อน้ำเลี้ยงตัน ดินเป็นกรดเชื้อโรคสูง ใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสาม ได้เลยครับ ในการปรับโครงสร้างดิน และผมอยากจะเน้นให้ตัวนี้เป็นตัวแรกเป็นตัวประเดิมครับ เพื่อเป็นปุ๋ยซักดินฮะ ผมไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้เนี่ยแปลงบ้านเพื่อนๆเนี่ยมีค่าดินเป็นแบบไหน แต่เพื่อยืนพื้นครับ ใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ซักดินให้สะอาดก่อนครับ โดยเฉพาะยิ่งคนที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอด ผมเชื่อมากๆเลยครับว่าแปลงของเพื่อนจะมีความเป็นกรดที่สูง ใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ครับ ปรับโครงสร้างดินก่อน แล้วรอบต่อไปเราจะใช้ปุ๋ยตัวไหนก็ได้ครับ มันจะส่งเสริมทำให้ต้นไม้เนี่ยมันโตแบบก้าวกระโดดมากๆเลย ปุ๋ยตัวที่สองครับคือทองล้น เจ้าตัวทองล้นเนี่ยก็มีธาตุอาหาร สิบสี่ ธาตุอาหารเท่ากันหมดครับ มีจุลินทรีย์เหมือนกันเหมือนกับ เจ ซี หกสาม เลยครับ มีอินทรีย์วัตถุมีธาตุอาหารครบ ออปชั่นเสริมของเขานั่นคือมีกรดฮิวมิกฟูวิก กรดฮิวมิกฟูวิกนี้นะครับจะทำให้ปุ๋ยทองล้นเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ค่อยๆปลดปล่อยครับ ปลดปล่อยธาตุอาหารได้ในปริมาณที่เหมาะสมกับต้นไม้กิน ค่อยๆปล่อยปล่อยไปทีเรื่อยๆครับทำให้ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวมากๆ สูงมากๆ อันนี้คือลักษณะเด่นพิเศษของเขา เหมาะสำหรับคนที่นานๆใส่ปุ๋ยทีนึง ใช้ปุ๋ยทองล้นได้เลยครับ เพราะมันมีกรดฮิวมิกฟูวิกจะช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานและยาวมากขึ้น ปุ๋ยตัวที่สามครับ ปุ๋ยมูลค้างคาว หก สามสาม ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามเนี่ยครับก็มีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารเหมือนกัน มีอินทรีย์วัตถุที่สูงมากๆ มีจุลินทรีย์ครบ ลักษณะเด่นของเขาคือจุลินทรีย์ของเขาจะเป็นจุลินทรีย์ที่แข็งแรงมากๆ เพราะว่ามันมีสายพันธุ์จากอิสราเอล เป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในทะเลทราย มันจะทนร้อนได้ดีมากๆ แล้วลักษณะเด่นของเขาอีกอย่างนึงครับ นั่นคืออินทรีย์วัตถุที่สูงมากๆ อินทรีย์วัตถุจากมูลค้างคาว มีผลึกฟอสฟอรัสที่สูงมากๆ มีกำมะถันด้วยสูงมาก ก็เลยทำให้ต้นไม้เนี่ยโตไวครับ เขียวทนเขียวนาน อินทรีย์วัตถุสูงทำให้ดินมันนุ่มและยุ่ยมากขึ้น จุลินทรีย์ก็ทำงานได้ดีมากขึ้น เหมาะสำหรับต้นไม้ที่ปลูกในดินเหนียว ดินแข็งๆ เอาไประเบิดดินตัวนี้ใช้ได้เลยครับ อันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์เคมี ซึ่งทั้งสามสูตรนี้คุณภาพเหมือนกันหมด ต่างกันที่ option เสริมอย่างที่ผมบอกไปอีกสองตัวครับ อันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ ไม่ใช่อินทรีย์เคมี นี่คือปุ๋ยอินทรีย์ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีธาตุอาหาร สิบสี่ ธาตุอาหารครับ แต่มีอินทรีย์วัตถุที่สูงมากๆ มีจุลินทรีย์ เหมาะสำหรับคนที่ปลูกแบบออร์แกนิก แต่เพื่อนๆจะต้องทำความเข้าใจนะฮะว่าการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ความเห็นผลเร็ว มันก็จะเห็นผลได้เร็วไม่เท่ากับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึง ก็จะมีอยู่สองสูตรครับ นั่นคือปุ๋ยอินทรีย์ทองล้นสีเขียวกับปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดิน เหมือนกันครับ คุณภาพเท่ากัน ต่างกันที่ option เสริม ปุ๋ยทองล้นสีเขียวจะเน้นเหมือนกันเลยว่ามันมีกรดฮิวมิกฟูวิกทำให้ปลดปล่อยปุ๋ยได้ยาวนานมากขึ้น อีกตัวหนึ่งครับหนึ่งอินทรีย์ดิน ตัวนี้มีอินทรีย์วัตถุสูงมาก และมีจุลินทรีย์วัตถุที่เยอะมากๆหลากหลาย อันนี้คือความโดดเด่นของเขาของแต่ละตัวสำหรับใครที่อยากจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาก่อน ผมไม่แนะนำมันเป็นการหักดิบเกินไปครับ ถ้าเกิดใช้ปุ๋ยเคมีมาก่อน ผมแนะนำว่าต้องปรับโครงสร้างระบบนิเวศของเราด้วยปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อน สักอย่างน้อย หก เดือนถึง หนึ่ง ปี แล้วเราค่อยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในฤดูกาลต่อไปได้ครับ ไม่ว่าเพื่อนๆสนใจปุ๋ยตัวไหน แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ว่าเพื่อนๆต้องการใช้ปุ๋ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ก็เลือกตาม option เสริมของตัวปุ๋ยแต่ละชนิดได้เลยนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเชียร์ปุ๋ย เจ ซี หก สาม ครับ เป็นตัวประเดิมเรื่องก่อน เพราะผมไม่รู้เลยครับว่าดินบ้านเพื่อนตอนนี้เป็นยังไง ใช้ตัวนี้ยืนพื้นไปก่อนเลยครับ เมื่อปรับสภาพระบบนิเวศของดินด้วยปุ๋ย เจ ซี หก สาม เรียบร้อยแล้วค่อยใช้ตัวอื่นก็ไม่ว่ากัน นี่แหละครับคือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวล ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือใครอยากจะสั่งซื้อสินค้า สั่งซื้อปุ๋ย หรืออยากจะมาพูดคุยกับผมนะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ